เด็ดออกก่อน
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะพามาเลือกบักสีดาที่จะห่อนะจ้า เกิดจากหยัง เกิดจากว่าบักสีดาพวงหนึ่งเด้อจ้า มันมีหลายหน่วย ทีนี้เฮาสิเลือกบักสีดาจั่งใดนะคะ เลือกบักสีดาจั่งใดในการห่อเพื่อจะให้ผลผลิตดีเด้อค่ะ อย่างเช่นของสวนเฮาเด้อค่ะ จักหน่วยนี่พ่อ พวงนี้
พวงนี้สามครับ
พวงนี้สามเนาะ ในสามกับอันนี้สองนะคะมาเลือกเบิ่งว่าเฮาจะห่อแบบใด
ครับ สอง แต่อันนี้มันแยกกันอยู่ แต่อันนี้มันติดกันเลย
ในการติดกันเลยเด้อจ้า ในการเลือกห่อบักสีดานะจ้า ให้เลือกหน่วยที่ใหญ่ที่สุดนะคะ หน่วยที่ใหญ่ที่สุด หรือว่าอยู่ตรงกลางเนาะ ส่วนอันน้อยๆนะจ้า ให้เฮาตัดถิ่มหรือว่าเด็ดถิ่มเลยจ้า เพราะว่ามันสิแย่งอาหารกัน เอาไว้ก็ใหญ่บ่ทันกันพี่น้อง เอาไว้ก็ใหญ่บ่ทันกันนะคะ
อันนี้ก็ออกเลยเนาะ
เอาออกเลยจ้า เอาไว้อันเดียว บ่ต้องเสียดายเด้อจ้าพี่น้อง ถ้าเฮาเสียดายมันก็บ่ได้หยังนะคะ เฮาจะเด็ดก็ได้ หรือว่าเฮาจะใช้กรรไกรตัดก็ได้นะคะ แต่ว่าใช้กรรไกรตัดมันก็จะสวยงามกว่านะคะ สวยงามกว่า อันนี้ตัดออกนำเลยก็มันสิเฮ็ดให้ผิวบ่สวย เห็นไหม ขวนมันนี่ไหม เสร็จแล้วเฮากันตรงขัวมันเด้อค่ะพี่น้อง ตรงขัวมัน ให้เฮาทำความสะอาดออกนะคะ ทำความสะอาดออก พวกเพลี้ยพวกหยังมันอยู่นะคะ มันเกาะ เห็นบ่ เห็นไหม มีเพลี้ยมีหยัง
บ่มีครับ เราจัดการไปแล้ว เราก็ห่อได้เลย
ห่อจ้า ห่อนี่เฮาใส่ถุงสำเร็จรูปเด้อค่ะพี่น้อง หาซื้อได้อยู่ลาซาด้านะคะ อันนี้ซื้อมาจากลาซาด้า อยู่ออนไลน์ ถุงหนึ่ง ราคาถุงละ 25 สตางค์นี่แหละค่ะ 25 สตางค์ ในการห่อนะคะพี่น้อง ห่อสองทบเด้อจ้า รอบแรกมัดซื่อ
ๆ แล้วก็เกี่ยวมาทางหลัง
แล้วเล็บที่สองก็คือกลับมาอีกด้านหนึ่งนะคะ มัดนะคะ มัด มัด แล้วก็
แล้วก็ขี้ออก
ขี้ถุงออก ไปยังคือขี้ถุงออกหนึ่ง บ่ให้ติดผิวฝรั่ง เพื่อสิป้องกันแมลงวันทองเข้ามาไข่ใส่นะคะ
อันนี้แน่นแล้วนะครับ
จ้ะ อันนี้แน่นแล้ว
สำหรับส่วนของอันนี้ก็มันบ่ได้ติดกันเนาะ เราก็สามารถแยกห่อได้
ห่อเลยค่ะ ระมัดระวังเด้อค่ะพี่น้อง เฮ็ดเบาๆ ผิวมันสิ ถ้าผู้ใดเฮ็ดขายเด้อค่ะ เป็นธุรกิจ ผิวมันจะเสียนะคะ ผิวมันจะเสีย แต่ของอยู่สวนเฮานี่ เฮาบ่ได้เอาไปขายนะคะ เฮาห่อไว้จะกินเองนะคะ กินเองในครอบครัว เหลือก็ไปแจกพี่แจกน้องแจกเพื่อนจ้ะพี่น้อง จ้ะ ห่อแล้วหนึ่งรอบ รอบที่สองกลับจ้ะ การห่อแบบนี้ขอขอบคุณนะคะ สวนกิติธารานะคะ ที่แบ่งปันการห่อบักสีดา เพื่อให้ผิวสวยนะคะ เพื่อให้ผิวสวย เพื่อให้ได้ผลผลิตนะคะ มีคุณภาพยิ่งขึ้นนะคะ ต้องขอขอบคุณเพิ่นนะคะ เฮาก็ลองเอาวิธีการของเพิ่นมาใช้ ก็ได้ผลกว่าเจ้าของอันห่อชั้นเดียวอีหลีพี่น้อง มดแมงนะคะ เพลี้ยเข้าไปทำลายผลฝรั่งเฮาบ่ได้นะคะ ทำลายผลฝรั่งผลหมากสีดาเฮาบ่ได้ เฮ็ดให้ได้ผลผลิตนะคะ ผลผลิตเต็มที่นะคะ ผลผลิตเต็มที่ ในการเฮ็ดการเกษตรบ่มีหยัง 100 เปอร์เซ็นต์ดอกค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็คือเกิน 90 เปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้าเป็นลูกแบบนี้นะคะ ลูกเดียว
เดียวนะครับ
ลูกเดียวก็สามารถห่อได้เลยนะคะห่อได้เลย
ห่อได้เลยนะครับ
ถ้ามีลูกเดียวนะคะ มีลูกเดียว สามารถห่อได้เลย
เสร็จแล้วนะครับ จ้ะ แล้วก็ขี้ถุงออก นี่ก็แน่นนะครับ มดแมงเข้าบ่ได้นะครับ โอเค
จ้ะ
อีกจักมื้อก็ยังสิมาเบิ่งได้
หลังจากห่อสีดาแล้วนะจ้า ประมาณเดือนครึ่งถึง 2 เดือนนะจ้า จั่งสิมาเก็บผลผลิตได้นะคะ อันนี้ลูกหนึ่ง อันนี้ลูกหนึ่ง อันนี้ลูกนี้ สามารถห่อได้เลยจ้า อยู่เดียว บ่ได้เลือกยากจ้า มีอันเดียว เดี๋ยวมาทางนี้ก่อนค่ะ จ้ะ เนี่ยค่ะ ให้พี่น้องเห็นนะคะ เด็ดนะคะ เด็ดขั้วนะคะ เด็ดขั้วออก ทำความสะอาด ถ้ามีใบอยู่ชิดค่ะพี่น้อง ถ้ามีใบอยู่ชิดก็เด็ดออกนะคะ เด็ดออกเพื่อสิ เพื่อสิสะดวกต่อการห่อนะคะ แต่ว่าอย่าลืมเหลือใบให้เพิ่นไว้นำเด้อจ้า เหลือใบให้เพิ่นไว้สังเคราะห์แสงนำ ถ้าบ่มีใบสังเคราะห์แสงเพิ่นก็บ่สามารถที่จะใหญ่ได้ค่ะพี่น้อง ก็สิหล่นนะคะ ก็สิเหี่ยว ก็สิหล่น เพราะว่าบ่มีอาหารมาเลี้ยงนะคะ แต่ว่าถ้ามีใบหลายเกินไป ก็สิแย่งอาหารนะคะ พี่น้อง แย่งอาหารนะคะ ห่อหนึ่งชั้น แล้วก็กลับมานะคะ ห่อสองชั้นนะคะ จ้ะ แล้วก็อย่าลืมเปิดปากถุง อันนี้ถุงสำเร็จรูปเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นตัดก้นไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัดก้นไว้แล้วนะคะ นี่เห็นบ่ ตัดก้นไว้แล้ว ป้องกันน้ำนะคะ ป้องกันน้ำเข้านะคะ ป้องกันน้ำเข้าค่ะ สำหรับคลิปห่อสีดานะคะ ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อให้เป็นแรงใจในการทำคลิปใหม่ๆ นะคะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะคะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ